แล้วยังไงอะต้องมาล้าง
เดินไปก่อน
เดี๋ยวอะมันมีล้างจานแล้วยัง แม่ก็มาอยู่แล้ว ว้าย รายการอะไรวันนี้ฮะเป็นรายการที่เราเป็น
เดินไป
เราไม่เคยรู้เลยว่าเราต้องทำอะไรอะ แล้วไอต้องทำอะไร
ยูรับช่วงต่อจากไอเนี่ยมัน
แกล้างจานไม่สะอาดมันมันนะ
พี่เกดกับป้าตือปิดรายการหน่อยครับ
ไม่
ไม่ต้องปิดแล้วมึงปิดเอง
ดูไปเนี่ยแหละ
ปิดกันไปเองเลยค่ะไม่ต้องมาให้ฉันปิดแล้วรายการหาอะไรเนี่ย อ่ะแกถอยอ่ะ ล้าง
โอ๊ย ว้าย รายการที่กูไม่ทำแล้ว
ไม่แต่มึงเป็นเจ้าของนะ
กูไม่เป็นแล้ว ดูสิกูไม่เป็นแล้ว
แก
เจ๊งเหรอเจ๊งรายการ
ฮะ
แกอ่ะ
ฮะ
จะเจ๊งรายการ
เซ็งเซ็งแม่ง
เซ็กอ้าวประกาศนะคะใครอยากจะได้แบบว่ารายการนี้ไปนะเธอมาช่วยติดต่อนะซื้อ
แต่ละอย่างให้กูทำ
ซื้อ ซื้อผ่านพี่เอเลยนะคะพี่เอเซนนะ
เดี๋ยวก่อน
ยูไอขอล้างตรงนี้อ้าย ยูมาเล่นสงกรานต์กับไอเหรอเดี๋ยวไอจะแกล้งยูนะ
อย่านะอย่านะ ออกไป
ดูรายการได้ที่ไหนนะครับ
ไม่ต้องดู
ไม่ต้องดู รายการนี้ดูไปก็เสียเวลา
โอ๊ย
ไอ้แม่
ไป ไป
มันจะแกล้งฉันไม่เอามันจะแกล้งอยู่ปล่อยอยู่จะแกล้งเอาน้ำรถไอ้ไม่เอาไม่
ไป ไอ้สัส ไป ไม่เอางี้ไม่ไป มองอะไรไปได้แล้ว
พอแล้วปิดรายการแล้วมันจะเอาน้ำมาแกล้งฉันแก
อย่า